สวัสดีครับ เสื้อสูบ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ตีปลอกสูบใหม่นะครับ นี่งานช่างนะครับ ทางร้านเราจะบอกให้ ลูกค้าเอาข้อเหวี่ยงมาด้วยนะครับ จะทำการอัดสลักลูกสูบใส่ให้นะครับ มาต่ออัดสลักลูกสูบ ต่อ นะฮะ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า จะเป็นแบบนี้นะ ไม่มีกิฟล็อกนะครับ บางท่าน มาต่อ อัดสลัก บางท่านบางร้านนะครับ ของเราจะให้ส่งมาแบบนี้นะครับ เราจะเอาลูกสูบ อัดให้นะครับ สลักอัดให้ พร้อมใส่ให้ได้เลย ไปถึงก็ไปประกอบได้เลยนะครับ วันนี้ลูกค้าจังหวัด นครสวรรค์นะครับ ส่งมา เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ทางเราจะอัด สลักลูกสูบใส่แล้วก็ใส่ตัวใหม่ไปให้เลยนะ บางท่านบางร้านจะใช้ ไม้รองแล้วใช้ค้อนเขาทุบนะฮะ เสี่ยงที่ลูกสูบจะแตก ได้นะครับ ทางเราจะ อ่ะ ใส่ลูกสูบแล้วก็จะสวมไปให้ครับ ตัวนี้ก็จะจัดส่งให้วันนี้เลยนะครับ ถ้าทันนะครับ นะครับ จะไม่มีกิฟต์นะครับ สนใจส่งซ่อมงานช่างนะครับ ส่งมา ข้อเหวี่ยงมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการจัดส่งคืนเหมือนเดิมนะครับ แหวน จะใส่ในกล่องไปให้นะครับ ตีปลอกสูบ เอาไปล้างประกอบใส่ได้เลยนะฮะอย่างกริปเลยนะครับ ฝากด้วยครับ